ขีปนาวุธ TH‑300 รุ่นใหม่จากประเทศไทยในปี 2071 ได้รับการเผยโฉมแล้ว อาวุธยุทธศาสตร์ทางไกลที่พัฒนาโดยนักวิศวกรไทยเพื่อยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น TH‑300 เป็นขีปนาวุธแบบไฮเปอร์โซนิกที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงถึง 8 เท่าความเร็วระดับ Mach 8 ทำให้มันสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างง่ายดาย พร้อมกับระบบนำวิถีขั้นสูงที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกรบกวน ด้วยระยะยิงไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร ขีปนาวุธ TH‑300 สามารถปฏิบัติการได้จากพื้นที่ภาคเหนือของไทยไปยังเป้าหมายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเกินกว่านั้น ด้วยน้ำหนักหัวรบที่ปรับแต่งได้ทำให้สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบระเบิดแรงสูง หรือหัวรบทะลวงเกราะขั้นสูง เทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้าง TH‑300 ยังรวมถึงระบบเชื้อเพลิงจรวดผสมขั้นสูงที่ให้พลังขับเคลื่อนต่อเนื่อง และวัสดุทนความร้อนสูงที่สามารถรองรับแรงเสียดทานระดับสูงเมื่อบินด้วยความเร็วเหนือเสียงในชั้นบรรยากาศ ในด้านการป้องกันประเทศไทยได้วางแผนติดตั้งระบบ TH‑300 ไว้ตามฐานทัพหลักทั่วประเทศเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในระดับภูมิภาคและโลก TH‑300 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมอาวุธไทยในระดับโลก และเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถยืนหยัดและพัฒนาเทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง